พลังการทำลายล้างของกายเน็ตจะเกิดขึ้น เมื่อของสามสิ่งมารวมกัน ซูแดกหมายมั่นปั้นมือว่าของสามสิ่งนี้ตนจะได้ครอบครอง มันได้กระจกวิเศษ และดาบ7 ดาวไป แต่ขาดลูกแก้วมังกร และเมื่อตอนที่แล้วลูกแก้วมังกรได้อยู่กับโก และแล้วด้วยพลังของลูกแก้วมังกรก็รวมร่างรวมจิตกับ Guyferd และในตอนจบนั้นก็มีชายประหลาดลึกลับปรากฏออกมา ตอนนี้เสนอตอนเดดเฟิร์ดคืนชีพ
ไม่นึกว่า Guyferd จะกลายเป็นของสำคัญในการควบคุมกายเน็ตไปเลยแม่มันแย่ซะจริงๆเลยนะเนี่ย
จับตัว Guyferd มาให้ได้ เรื่องอื่นไม่ต้องไปสนใจ
ก็ ไว้โก เอ๋ย ไว้ เอรัวโกเขาจะ
ลูกแก้วมังกรอยู่ในตัวเรา ถ้าอย่างนั้นพวกคราวจะต้องเล่นงานเราแน่นอน ด็อกเตอร์ เลอี และยูจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วณสมาคมชีววิทยา
ผมยกเอาเรื่องนี้มาพูดในการประชุมวิชาการไม่ได้หรอกครับ เพราะทุกคนมีความเห็นว่าอุณหภูมิที่แปรปรวนเป็นเพราะภาวะเรือนกระจกของโลก
ไม่ใช่นะเป็นเพราะว่าพลังของกายเนตต่างหากเล่า กายเนตก็คืออาวุธทางทหารที่อารยธรรมโบราณสร้างเอาไว้ ความแปรปรวนของภูมิอากาศเป็นเพียงปรากฏการณ์เพียงเศษเสี้ยวของกายเนตเท่านั้นเข้าใจหรือเปล่า
งั้นขอจบแค่นี้ก็แล้วกันครับ เชิญคุณกลับไปเถอะครับ
เหมือนไล่เรานะ
ไป
อะไรเราบอกให้ปล่อยปะท้อเห็นฉันเป็นอะไรไปปะท้อดูโดนไล่หน้าเกลียดจริงปะท้อเด็ดเด็ดไปแล้วนู่นทุย เอ๊คืนเอกสารมา
เริ่ม นี่ก็จะไปขายกิโล ไม่บอกก็ไม่คืนละ
เขาโกรธตัวเองนะ
หนังสือพิมพ์ แน่ปะทอพระมหาจำเริญด็อกเตอร์นี่คือกรอบของหนังสือพิมพ์คุณควรไปสำนักพิมพ์ที่เขาลงเรื่องพวกวิทยาศาสตร์มหัศจรรย์หรือหนังสือโป๊เหอะ
ไอ้สิ่งที่ผมพูดมันเรื่องจริงนะอีกไม่นานทุกอย่างมันจะกระจ่างชัดวันสุดท้ายของโลกกำลังจะมาถึง
โกไม่อยู่แล้วเหรอคะเนี่ย
ทะเลาะกันหรือเปล่าด็อกเตอร์
ไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าโกมันไปโดยไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวไม่ได้ล่ำไม่ได้ลาอะไรเลยล่ะรู้ไหม อ้าว
โอ้ยพี่โกแน่ๆ
รู้จัง
ฮัลโหล อ๋ออาจารย์เอสโกะแล้วด็อกเตอร์ครับ
ครับ หรอ
ด็อกเตอร์คะรู้จักคนชื่อกุชินไหมคะ
กุซิน
กุชินเหรอ ค่ะดูข่าวทีวีสิคะ
โยเปิดทีวีแล้ว ผมไม่ใช่นักพยากรณ์ผมเป็นนักวิชาการและกำลังพูดถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ โลกเรานะยังมีอาวุธอยู่ร้ายแรงกว่าอาวุธนิวเคลียร์นั่นก็คือ ไอ้เน็ต รู้ไหม
บ้าเปล่าครับที่พูดแบบนี้บ้าเปล่า
ผมไม่ได้พูดพวกคนนะ
กายเน็ตคืออะไรเหรอคะสัมภาษณ์หน่อยสิคะ
คือว่าพวกนักข่าวเนี่ยก็ดีนะกุเรื่องโน้นเรื่องนี้ขึ้นมาทางนั้นเลยนะ
โธ่แล้วเรื่องจริงเป็นยังไงล่ะคะ
บ้าเปล่าที่พูดแบบนี้บ้า
บอกหน่อยสิคะ
คุณราโมชิ
อะไรอ่ะ
คุณราโคชิด้วยประสบการณ์ แล้วก็สมองอันชาญฉลาดคุณสามารถไขปริศนาในคัมภีร์โฮกุชิน คุณน่ะไม่อยากจะพิสูจน์เลยว่าสิ่ง ที่อยู่ในนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องที่แต่งขึ้นมา ลองพิจารณาคิดดูให้ดีๆ
แต่ฉันคิดว่ามันไม่จำเป็นหรอกค่ะ
ไม่จริง คุณโกหก ในโลกนี้ไม่มีนักวิชาการคนไหนที่ไม่พิสูจน์ทฤษฎีการวิจัยหรือว่าการค้นพบของตัวเองหรอก คุณกำลังโกหกอยู่
ดิฉันไม่ได้โกหกนะคะดร.คุซินคะ โลกเรานะมีการค้นพบใหม่ๆมากมายแต่ว่านักวิชาการน่ะ ก็มีหน้าที่ที่จะต้องแยกแยะว่าสิ่งไหนที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตและโลกนี้ไม่ใช่เหรอคะ ดร.ว่าจริงไหมล่ะคะไม่ใช่เพ้อเจ้อนะ
คุณมุราโคชิผมน่าเศร้าใจเหลือเกินไม่มีอะไรที่ผมจะเศร้าไปมากกว่านี้อีกแล้วจริงๆนะคุณมุราโคชิ
ฉันน่ะสงสัยจังเลยว่ายังมีคนเข้าใจที่คุณพูดอยู่อีกเหรอคะเนี่ย
<laughs> คราวเหรอ ถูกต้องแล้วล่ะ ขอเชิญมากันหน่อยสิมาด้วยกันนะแล้วเพื่อนๆคุณจะได้ติดตามมาด้วยไง เพื่อนๆก็หมายถึงเราสิใช่ไหมฮะ นี่
อาจารย์เอสโกะคะ
เดินเร็วกว่าเรา
มา
เดี๋ยว ถอย ใครเป็นคนหนึ่งนะพอหนุ่มที่ มีลูกแก้วมังกรนะเฮ้ยไม่ต้องอยู่นะ คนอย่างแกให้คนอย่างฉันจัดการก็พอแล้ว ว่าอย่างนี้แย่เลย โกถึงไม่อยู่ก็ไม่รู้เอาจัดการก่อนก็แล้วกันแต่คนนี้ไม่ชอบวะ
มาฉันเอง
อาจารย์เอสโกะมาทางนี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะไปไหน หยุดนายเปียก
มาได้ลงมาได้แล้วเขาอ่ะเขาชื่อเปียกที่ไหนเล่า
โอ้ย
โอ้ คือนี่จะอ้าวมาทางนี้ใหม่ เป็นยังไงเฮ้ยคราวนี้เสร็จนะฮะ อุ้ยอ้าวเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยไม่เข้าไม่เข้า
โอ้ย อ๋อ
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ได้แต่งตัวสวยนี่น้อง แต่งตัวสวยนี่น้อง
พี่ฮะ
พี่เฮ้ออะไรไม่รู้จักอ่ะ
นี่นะอัพนี่
เฮ้ยเฮ้ยโย่
ไอ้พ้น
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บนี่นะ
แต่งงานยังน้อง
คุณกำลังถูกพวกเราหลอกใช้อยู่นะคะ
ไม่จริงเราพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันหาก นะวะ
นี่นี่แน่นี่จัดการโอ๊ย
ลายแต่ก็จับมาด้วยนี่ ดู ดู โอ้ย
เฮ้ยแต่ตะโคนลบ
จะบ้าฮะโอ้จะพวกโจรป่าหน่อย
เฮ้ยมาจากไหนวะ มาตามขมุนเนี่ย
ประสาท โอ้โห
ไม่ใช่คนชัด ไม่ใช่หมัดอะไรเนี่ย
หมัดทลายดาว
โอ้โหคนนี้ไม่ถามเลย
รับมือ
ทลายดาวได้เป็นหมัดดาวกระจุย เนี่ย เงียบ เงียบ เงียบ
พี่แห่งเจียสู้ครับพี่แห่งเจีย
เฮ้ย ไงไงโย่เฮ้ยนี่ เอาไม่ต้องสนใจมันถอยก่อนตอนนี้ เฮ้ย โอ้ย พลังสองงามสายฟ้า จุ๋ย
เดสฟอร์ดล่ะ มันยังมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ทราบจริงๆทำไมผมถอยกลับทำไมก็ไม่รู้ สิ่งสำคัญคือลูกแก้วมังกรเดสเฟิร์ดไม่เกี่ยวหรอก แต่ว่าเดสเฟิร์ดมันขัดขวางงานของเราเราต้องเก็บมันสิครับเฮ้ยก็บอกแล้วยังไงไม่ต้องสนใจสิ่งสำคัญคือลูกแก้วมังกรกับคาสวะโก
รังโกล เจ้าต้องทำตามคำสั่งของ